สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2566 นะคะ เราพามาเก็บบรรยากาศตลาดน้อยรื่นรมย์นะคะ วันนี้ก็มา เดินตลาดน้อยสักวันนะคะ เราไม่ได้มานานแล้วนะคะ มาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราไปเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดน้อยกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ ด้านทิศตะวันออกนะคะ ตลาดน้อยรื่นรมย์นะคะแผงข้างหน้าก็จะเป็นขนมนะคะเพื่อน FC ก็จะมีอาหาร ขายทุกอย่างมากมายเลยนะคะ ตลาด ผลไม้น่าทานมากเลยนะคะ ก็จะมีผลไม้มีอาหารมีลูกชิ้นนะคะ ให้ทานกัน มีลอตเตอรี่นะคะเพื่อนๆ ได้เลยนะคะ ก็บรรยากาศตลาดน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเดินนะคะเพื่อน เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะอันนี้ก็จะเป็นแกง ข้างหน้าเรานะคะมีเยอะแยะ แสงมากเลย ก็คึกคักนะคะ ช่วงเย็นเราอย่ามาดึกนะคะ ถ้าเรามาตลาดน้อย เรามาดึกไม่ได้นะคะ ก็ร้านก็จะปิด 19 นาฬิกากว่าๆก็จะปิดแล้วนะคะ อาหารนี่ก็จะขายดีมากนะคะ เพราะเรามารีวิวแล้วนะคะ ร้าน แม่สุคนนะคะขายดีมากเลยค่ะอาหารร้านนี้นะคะ นี่ก็บรรยากาศตลาด ตลาดน้อยรื่นรมย์ก็เปิด 11 นาฬิกานะคะ 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเศษๆนะคะ ร้านก็จะตลาดก็จะปิดแล้วนะคะ วางแผงไม่หมดทุกร้านนะคะ เอาไหม
เอ๊ะ ไอ้ดอกมันเฮ้ย อ่ะฟังคุณเอ๊ะมันเด้อสิเด้อ
อาหารนะคะฝั่งนี้ ตลาดก็ใหญ่นะคะ ก็เปิดไม่เต็มนะคะ เปิดไม่เต็มแผงนะคะ อันนี้ร้านผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดเลยนะคะเกิดตลาดใหญ่ ใหญ่กว่าในเมืองด้วยนะคะ
เอาสดด้วยนะ10 บาทเลยค่ะ
10 บาท เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเดินนี่ก็ มีดอกไม้ขายเหมือนที่ตลาดใหญ่เลยนะคะ ก็มาเลือกได้ใกล้ที่ไหนเราก็แวะที่นั่นได้เลยนะคะ ก็จะมี อาหารขายเหมือนตลาดใหญ่เรานะคะ บางวันก็จะเปิดเต็มนะคะ บางวันก็เปิดไม่เต็มนะคะ เพลงดังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเสียงนะคะพี่ เพลงดังมากนะคะ เราก็เลยรีบออกมาเลยนะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆที่ได้ชมกัน ก็จะมีหลายล็อกนะคะ บางวันก็จะมาเต็มนะคะจี มีผักสลัดขายด้วยนะคะ ผักเพื่อสุขภาพนะคะ ก็มาแวะกันได้ ของเครื่องครัวก็มีนะ ไม่ใช่เฉพาะอาหารนะคะ แก้วกระเป๋าเอ้ยอะไรเอ้ยก็มีหมดนะคะขายเนื้อสัตว์ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศตลาดน้อยรื่นรมย์นะคะ โอ๊ย เพลงดังมาก อันนี้ก็ร้านขายอาหารทะเลเจ๊สวัสดีค่ะ มาแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊ ค่ะนี่ก็ขายปลาทูนะคะ ขายดีไหมคะช่วงนี้คะสวัสดีค่ะ หนูไม่ได้มานานแล้ว
นั่นแหละวันนี้เงียบจริงๆนะไม่มีคนเดินเลย
เหรอเงียบ เขาเตรียมเก็บงานช้างหรือเปล่าคะ
เพราะว่ามีงานที่เทคโนเกษตร
ใช่ใช่มีงานที่เทคโนค่ะพี่ค่ะใช่ใช่เขาแวะปลาทูสวยๆนะคะ ก็มาที่ตลาดน้อยรื่นรมเราได้นะคะ <laughs> ในนี้หนูยังกินอาหารไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้เป็นไขมัน ควบคุมอาหารอย่างมากเลย แล้วก็ภาวะเบาหวานด้วย แทรกซ้อนกับไขมันแล้วก็ภาวะเบาหวาน ก็เลยเข้มงวดมากเลยเรื่องการกิน เย็นๆจะไม่ได้กินเลย เกือบจะไม่ได้กินด้วยซ้ำไปนะคะ ค่ะ ก็ขายดีๆนะเจ๊ก็มาเป็นกำลังใจแวะมาเลยก็แวะนานแล้วไม่ได้มาแวะมาเยี่ยมนะคะ นี่นะคะร้านของเจ๊ชื่ออะไรนะหนูก็ลืมละ จ้าเจ๊ปุ๊ก ปลาทูนึ่งนะคะ ในตลาดน้อยนะคะน่าทานน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนสีดูนะคะ บางวันเชื่อว่าวันนี้เงียบเพราะว่ามีงานที่ตลาด เทคโนนะคะเราก็จะไปเทคโนกัน เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศที่อื่นต่อนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ มาเลือกที่นั่นนะคะ ก็น้ำพริกปลาทูน้ำปลาซอส เหมือนเรายกห้างมาเลยนะคะ ที่ตลาดน้อยเรามีทุกอย่างนะคะไข่บริการไข่นะคะ ก็ขายที่เดิมนะคะ ก็ราคาเดียวนะคะ10 ฟอง 43 ราคาไข่ก็ไม่แพงนะคะ10 ฟอง 45 10 ฟอง 47 10 ฟอง 50 10 ฟอง 53 10 ฟอง 55 แล้วแต่ไซส์เบอร์0นะคะ นี่นะคะ ไข่ใหญ่ๆเลยนะคะ FC บรรยากาศเพราะว่ามีงานก็เลยเปิดอาจจะไม่เต็มแผงนะคะ เพราะว่ามีงานที่ตลาดราชมงคลด้วยนะคะ ก็จะ เบาบางกันนิดหน่อยอาจจะไปที่งานด้วยนะคะเพื่อนก็เลยจะเงียบไปธรรมดานะคะ ช่วงนี้ก็เงียบจริงๆแหละนะคะ เงียบเกือบจะทุกที่แล้วนะคะ กับข้าวก็ไม่ได้ขึ้นราคานะคะ ก็ขายอยู่ในราคาปกติเหมือนเดิมด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็เงียบเศรษฐกิจ ดูเหมือนจะย่ำแย่ไปทุกที่เลยนะคะ
จ้า
ก็เลย เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆที่ได้ชมกันมานะคะ มีน้ำเต้าหู้อะไรสุขภาพ อาหารก็จะมีผัดแกง ให้เราได้เลือกมากมายนะคะทุกอย่างมากมาย ชอบสำเร็จก็ซื้อสำเร็จ แล้วก็ เอาไปทำเองนะคะได้นะคะคือซีปลาทูก็สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะปูนึ่งสวยๆกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พามาเดินตลาดน้อยรื่นรมย์นะคะ ในตัวอำเภอเมืองสุรินทร์เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาชมคลิปเรากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ